เทปน้ำพุ่ง เทปน้ำพุ่งของเรานะคะ มีจำหน่ายทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ ตัวนี้ฮอตมากๆค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เทปน้ำพุ่งนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นท่อแบนๆแบบนี้ค่ะ เขาจะพองตัวก็ต่อเมื่อมีน้ำไหลผ่านนะคะ ตัวเทปน้ำพุ่งเขาจะมีรูๆค่ะ และเขาจะมีลักษณะนะคะ พุ่งขึ้นค่ะ เป็นน้ำฝอยๆนะคะ เทปน้ำพุ่งของเรานะคะ มีจำหน่ายทั้งหมด สี่ รุ่นค่ะ รุ่นแรกค่ะ จะเป็นแบบเทปน้ำพุ่งขนาด หก หุนค่ะ หรือ สี่สิบห้า มิลนะคะ แบบ ห้า รูเฉียง มีความยาวที่ สองร้อย เมตรค่ะ ตัวเทปน้ำพุ่งขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ แบบ ห้า รูเฉียงเช่นกันนะคะ มีขนาดที่ ห้าสิบสาม มิลค่ะ สามารถสวมต่อกับท่อ พี วี ซี ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ สองร้อย เมตรเช่นกันค่ะ ตัวต่อไปค่ะลูกค้าขาแบบเป็นที่นิยมเลยนะคะ ก็คือเทปน้ำพุ่งขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ แต่เขามีปีกค่ะลูกค้าขากันการล้มลุกนั่นเอง มี ห้า รูเฉียงเช่นกัน และมีความยาวที่ สองร้อย เมตรค่ะ และอีกตัวค่ะลูกค้าขาตัวนี้ขนาด หนึ่ง นิ้วนะคะ ลูกค้า แต่ที่สำคัญเลยเขาไม่มีรูค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการจะเจาะระยะของรูเองนะคะ เลือกซื้อตัวนี้เลยค่ะ ขนาด หนึ่ง นิ้วค่ะ มีความยาวที่ สองร้อย เมตรเช่นกันค่ะ สามารถนะคะใช้ร่วมกับสวนนะคะมะละกอค่ะกะหล่ำปีค่ะ แก้วมังกรค่ะ แล้วก็ทานตะวัน และยังมีพืชอื่นๆอีกมากมายที่นิยมใช้เทปน้ำพุ่งค่ะ ข้อดีของตัวเทปน้ำพุ่งนะคะ เขาแข็งแรงค่ะ เขาทนทาน ทนต่อแรงยืดและแรงบิดได้ดีค่ะ มีความคงทนต่อรังสี ยู วี และแสงพระอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่แตกกรอบง่ายนะคะ สามารถม้วนพับเก็บนะคะได้ง่ายค่ะ แบบนี้เลย และเคลื่อนย้ายได้สะดวกจ้า เพราะเขาเป็นม้วนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตัวเทปน้ำพุ่งนะคะ ส่วนใหญ่ชาวสวนเขาใช้เป็นท่อย่อยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะจะใช้เทปน้ำพุ่งร่วมกับท่อเมนยังไงคะ ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ วาล์วเทปน้ำพุ่ง ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะที่ใช้ร่วมกับเทปน้ำพุ่งแล้วก็ท่อเมนนะคะ เขาเรียกว่าตัววาล์วเทปน้ำพุ่งนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้นะคะจะใช้ร่วมกับท่อ พี วี ซี นะคะ หรือท่อ พี อี ที่ชนิดแข็งนะคะ ตัวอุปกรณ์เขามี สอง แบบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวยางโอริงนะคะ กันน้ำรั่วค่ะ และตัววาล์วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ประกอบให้ดูเลยนะคะ ตัวท่อเมนนะคะ ก็คือทำการเจาะรูค่ะ ให้ได้ขนาดที่พอดีกับตัววาล์วนะคะ และตัวนี้เลยค่ะ ตัวลูกยางโอริงนะคะ เพียงแค่ใส่ไป พอหลังจากนั้นใส่ยางไปแล้วค่ะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ เอาตัววาล์วค่ะ กดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ออกแรงนิดนึงค่ะ เมื่อใส่ตัววาล์วกับตัวโอริงแล้วก็ตัวท่อเมนเรียบร้อยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถเปิดและปิดได้ง่ายๆเลยนะคะ หลังจากใส่ตัววาล์วนะคะ เทปน้ำพุ่งกับท่อ พี วี ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่สวมเทปน้ำพุ่งเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะคะ ดันให้ตัวเทปนะคะ ไปติดตัวขอบ พี วี ซี แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ตัวแคมล็อก พี วี ซี สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลยค่ะ ตัวเทปแข็งแรงนะคะ และน้ำไม่รั่วค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ใช้ท่อเมนส่งน้ำนะคะ เป็นแบบสายส่งน้ำสีฟ้าแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น พี อี ชนิดอ่อนค่ะ เราก็มีวาล์วเช่นกันค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัววาล์วของสายส่งน้ำเขาจะมีแง่งแบบนี้ค่ะ ใช้ล็อกกับสายส่งน้ำหรือว่า พี อี แบบอ่อนนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันค่ะ วิธีการใส่ง่ายๆเลยค่ะ เราจะมีตัวเจาะนะคะ เช่นเดียวกับ พี วี ซี แบบเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะเจาะวงๆแบบนี้ค่ะ ในขนาดที่พอดีกับตัววาล์วแง่งๆแบบนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เขาจะล็อกแน่นสนิทเลยค่ะ ก็เพียงแต่ว่าเราใส่ตัวแง่งนี้นะคะ หมุนไปเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราต้องหมุนตัวเกลียวตัวนี้นะคะ ให้ไปติดตัวขอบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมล็อกแคมป์ตัวนี้ของเขากลับไปนะคะ ให้ติดกับสายส่งน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ แน่นมากๆเลยนะคะ น้ำของคุณก็จะไม่รั่วแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เพียงต่อเข้ากับท่อย่อยคือเทปน้ำพุ่งนะคะ เหมือนกันค่ะ ทั้งท่อเมนและเทปน้ำพุ่งก็จะต่อกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แน่นมากๆเลย ตัววาล์วเทปน้ำพุ่งนะคะ ลูกค้าเรามีจำหน่ายนะคะ ทั้ง หก หุ่นแล้วก็ หนึ่ง นิ้วแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะในมือนี้เลยค่ะ คือข้อต่อตรงเทปน้ำพุ่งค่ะ ตัวข้อต่อตรงเทปน้ำพุ่งนะคะ เขามีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าตัวเทปน้ำพุ่งของคุณนะคะ มีความยาวที่ไม่พอเราสามารถเชื่อมต่อโดยตัวข้อต่อตรงของเทปน้ำพุ่งได้เลย และล็อกสองฝั่งแบบนี้นะคะ หรือนะคะตัวเทปน้ำพุ่งของคุณนะคะ มีเกิดการเสียหายบางช่วงนะคะ สามารถตัดออกและใส่ข้อต่อตรงแบบนี้ต่อไปเป็นแนวยาวต่อได้เลย จึงทำให้ลูกค้านะคะประหยัดและไม่ต้องเปลี่ยนระบบน้ำเทปน้ำพุ่งทั้งเส้นนะคะ ใช้แบบนี้ได้เลยค่ะเมื่อก่อนนะคะ ลูกค้าปลายสายของเทปน้ำพุ่งนะคะ ชาวเกษตรกรเขาจะพับแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีตัวล็อก มันเกิดการรั่วแล้วก็แตกออกแบบนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามีปลั๊กอุดปลายท่อเทปน้ำพุ่งแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ล็อกแน่นนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปลายสายของคุณเกิดการรั่วและอ้อน้ำกระจายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีตัวเทปน้ำพุ่งชนิดพิเศษค่ะ ตัวนี้ค่ะเขามีขนาดที่ หนึ่ง นิ้วค่ะ แบบ ห้า รูเฉียง มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตัวนี้ฮอตมากๆค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เรื่องระบบน้ำการเกษตรมาหาเราได้เลยค่ะ บอกเลยว่าครบ ท่านใดสนใจติดต่อสั่งซื้อหรือต้องการที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะ สามารถ inbox ได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อตาม contact ด้านบนนี้ค่ะ แม่ค้าพร้อมให้คำปรึกษา HD เกษตร สั่งวันนี้ส่งวันนี้ทั่วประเทศเลยค่ะ